สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมา รายงานตัวอยู่คอกเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ตำรวจบ้านมีเลี้ยงมีลามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าคลิปเนี่ยพี่น้อง ก็สิเป็นการ ถามพี่ถามน้อง แล้วก็ถามคนที่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดฮู้ก็ให้ คอมเมนต์ตอบกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ สายเลี้ยง สายขุน สายเก็งกำไรจั่งซี้พี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็สิมาหาคำตอบ แล้วก็มาถามพี่ถามน้อง ผู้ที่เพิ่นมีความรู้ ผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ ในด้าน การส่งออกงัวพี่น้อง แล้วก็การตลาด ซึ่ง คำว่าตลาดเนี่ย มันมันแยกออกได้เป็นหลายตลาดพี่น้อง บ้านเราก็สิมีอยู่หลายอย่าง ที่เพิ่นเอิ้นกันพี่น้อง ตลาดนัดงัวควายจั่งซี้พี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือที่เพิ่นเอิ้นกันภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตำรวจบ้านนี่ บ่ถามพี่น้อง บ่ถาม เกี่ยวกับตลาดนัดโคกระบือในในประเทศไทยเราดอกพี่น้อง เพราะว่า หลายหลายคนหลายท่านก็สิรู้แล้วล่ะว่า ตลาดนัดบ้านเราเนี่ยมันเป็น ตลาดนัด โคกระบือเนี่ย ลักษณะใด ซึ่ง ไทบ้านทั่วไปก็รู้ดีพี่น้องว่า เป็นตลาดนัด ทั่วๆไปนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือมีพ่อค้า ต่างจังหวัดมาซื้อแหน่ แล้วก็มีพ่อค้าจากประเทศนอก เพิ่นมาซื้อ กำลังฮอตฮอตฮิตฮิตอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ พ่อค้าจากเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ พ่อค้าจากเวียดนาม เพิ่นก็มาซื้องัว ช่วงนี้ก็ปรากฏว่าซื้อหลายเป็นพิเศษพี่น้อง ซื้อหลายเป็นพิเศษ ซึ่งมี จำนวนงัวที่ ที่ออกไปเนี่ย ขายให้เฉพาะ นายฮ้อยจากเวียดนามเนี่ย หรือนายห้างจากเวียดนามเนี่ยพี่น้องหลาย แต่ละจังหวัดแต่ละหม่องที่เพิ่นลงไปซื้อนะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อได้เป็นพ่วงพ่วง พ่วงหนึ่งก็หลายตัวพี่น้อง ห้าสิบหกสิบตัว ซึ่งเพิ่นก็เน้นเป็นงัวเนื้อพี่น้อง เน้นเป็นงัวเนื้อ แต่ว่าช่วงที่ผ่านๆมาหลายๆพื้นที่เพิ่นก็ลงมา ลงมาซื้องัวน่ะหลายพี่น้อง ลงมาซื้องัวหลาย บัดนี้ตำรวจบ้านที่ถามได้อบัดนี้พี่น้อง ที่ถามพี่ถามน้องผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ในการส่งออกงัวซื้องัวขายงัวให้โรงเชือดพี่น้อง ประเทศไทยเฮานี่มีโรงเชือดอยู่ ถ้าผมจำบ่ผิดพี่น้องมีอยู่สี่โรงพี่น้อง ซึ่งเป็นโรงเชือดที่ว่ามาตรฐาน สามารถเชือดงัวได้มื้อละหลายๆตัวน่ะพี่น้อง มีอยู่ประมาณสี่หม่องถึงห้าหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้ก็จำนวนที่แท้จริงก็คอมเมนต์มาบอกกันในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตำรวจบ้านก็จำเพิ่นมาพี่น้องตำรวจบ้านจำเพิ่นมา เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วก็มาเว้าต่อให้พี่ให้น้องฟัง แนวโน้มโรงเชือดบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องมันมีอยู่ใหญ่ๆอยู่สี่ห้าโรงจังซี้พี่น้องเฮามาสันนิษฐานบัดเนี่ยเฮามาสังเกตบัดเนี่ยพี่น้องว่าเพิ่นเอางัวใดเพิ่นเอางัวจากไสไปเชือด เข้าโรงเชือดล่ะพี่น้อง อันดับแรกเลยก็คือมันเป็นงัวขุนเนาะพี่น้องเนาะงัวขุน การเชือดงัวเนี่ยมันมันมีหลายหลายอย่างพี่น้องงัวเฮาก็มีหลายแบบที่เลี้ยงอยู่ในบ้านเฮาเนี่ย เกษตรกรเฮาเนี่ยก็เลี้ยงงัวแบบพื้นพื้นบ้านเนาะพี่น้องเลี้ยงงัวแบบพื้นพื้นบ้าน บางคนก็สิเลี้ยงปล่อย บางคนก็สิเลี้ยงขัง แต่ว่าบางคนเกษตรกร สูงขึ้นไปอีกพี่น้องก็คือเป็นฟาร์มแหละพี่น้อง เป็นฟาร์มเพิ่นก็สิเลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียม พี่น้องเกรดพรีเมียมนี่เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นเอาไปขายให้ให้ผู้ใดพี่น้อง เพิ่นเอาไปขายไสผู้ที่ฮู้ก็บอกในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาบอกกันแน่เพิ่นเชือดแล้วเพิ่นส่งออกต่างประเทศ หรือว่าเชือดแล้ว ส่วนหนึ่งก็ยังขายอยู่ในประเทศไทยเฮานี่อยู่พี่น้อง ตามที่ผม ผมเป็นคนมักเที่ยวห้างพี่น้อง มักเที่ยวห้างไปห้างนั่นห้างนี่ผมก็ไปสังเกตเบิ่งตามห้างต่างๆ ปรากฏว่าเนื้องัวเนี่ยบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องบ่ค่อยหลายปานใดส่วนมากก็สิเป็นเนื้อหมู โดยเฉพาะขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อห้างแมคโครเนี่ยพี่น้องห้างแมคโครใหญ่ๆนี่ก็สิมีเนื้องัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คพี่น้องเฮ็ดเป็นแพ็คเฮ็ดเป็นแพ็กเกจนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นกล่อง ส่วน เนื้อที่เพิ่นเอามา เฮ็ดให้ไทบ้านเฮาที่ไปซื้อ ของอยู่ในห้างเพิ่นเนี่ย ส่วนมากก็สิเป็นเนื้อหมูพี่น้อง เนื้อหมูซะส่วนมากแล้วก็เป็นอาหารทะเลอาหารสดทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาก็มาถามได้บ่เนี่ยพี่น้องว่า งัว เฮาเนี่ยพี่น้องงัวที่ขายอยู่นำตลาดนัดทั่วๆไปเนี่ย บ่แม่นงัวขุน เกรดพรีเมียมหรือว่าเกรดกลางพี่น้องซึ่งเป็นงัวเกรดต่ำล่ะ ก็คือบ่ได้เข้าในฟาร์มขุน แต่ว่าเป็นงัวจากตลาดนัดเฮานี่ล่ะพี่น้องที่เฮาซื้อขายกันอยู่ทั่วไปเนี่ยเพิ่นเอารถมาขนเอาขนเอาเนี่ยพี่น้อง ในห้าง จาก ประเทศนอกแน่ล่ะค่ะ บัดนี้สิมาถามในห้างไทยเฮาเนี่ยพี่น้อง ในห้างไทยเฮาเนี่ย ได้ซื้องัวจากเกษตรกรทั่วๆไปเนี่ย หรือซื้องัวจากตลาดนัดเฮานี่ล่ะ แล้วเพิ่นได้มีโอกาสได้ ขายให้โรงเชือด ของไทยเฮาเนี่ยบ่ หรือว่าเพิ่นเอาไปส่ง ขายขุนต่อจังซี้พี่น้องให้เกษตรกร ผู้ที่เพิ่นมีกำลังทรัพย์หลายๆเพิ่นเอาไปขุนเพิ่นตั้งเป็นฟาร์ม หรือว่าไปส่งสหกรณ์จังซี้พี่น้อง สหกรณ์ใหญ่ๆสหกรณ์นั่นสหกรณ์นี่ที่เพิ่นออก YouTube ให้เฮาเบิ่งนั่นล่ะ แล้วเพิ่น ขุนงัวแล้วนี่ เพิ่นเอาไปขายไสพี่น้อง ขายนำ ประเทศไทยเฮานี่หรือบ่ หรือว่า เพิ่น มี นายห้างจาก เมืองนอก มาซื้อจั่งซี้พี่น้องอันนี้เฮาก็อยากถาม ถามผู้เพิ่นรู้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ตำรวจบ้านเว้าขยายความ ยาวๆเนี่ยบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คือตำรวจบ้านเนี่ยอยากรู้ว่า งัวในประเทศไทยเฮาเนี่ย มันบ่แม่นว่ามีน้อยๆพี่น้อง มันมีหลายตามที่ตำรวจบ้านไปตะเวนเลาะหาถามนำพี่นำน้อง เกษตรกรบ้านนอกเฮาโดยเฉพาะภาคอีสานเฮาเนี่ยพี่น้อง ที่เพิ่นมีงัวอยู่คนละสี่ตัวห้าตัว บางคนมีฮอดยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ได้ไปขึ้นเป็น ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร อาชีพเลี้ยงสัตว์ ส่วนมากนะพี่น้องมีอยู่สี่ตัวห้าตัวจังซี้พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปขึ้นคือกัน บัดนี้ตำรวจบ้านก็เลยอยากถามว่า งัวเฮาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเฮาเนี่ยมันหลายพี่น้อง มันหลาย บ่แม่นว่างัวมันน้อยๆซึ่งเพิ่นว่า คนไทยเฮาเนี่ย บริโภคงัวเนี่ยปีหนึ่ง ล้านสองล้านสาม แสนตัวเนี่ย ผมว่ามันบ่แม่นพี่น้อง บริโภคกันหลายกว่านั้น เพราะว่าการเก็บสถิตินี่เพิ่นก็สิเก็บสถิติแบบที่ว่าเพิ่นไปขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเชือดงัวจังซี้พี่น้องเพิ่นก็เก็บได้ล้านกว่าตัวอยู่ แต่ว่าความจริงแล้ว ที่บ่ได้ขออนุญาตอีกก็ลักลอบกันเชือดนี่ก็หลายพี่น้อง โดยเฉพาะ อยู่นำชนบทต่างๆอันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮาก็บ่ได้ติ ว่าเพิ่น ลักลอบเชือดดอกพี่น้องมันก็มีจังซี่มาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะพี่น้อง เฮาก็มาถามกัน อยากรู้ อยากเห็น ว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยงัวในประเทศไทยเฮาเนี่ย มันบ่แม่นน้อยๆล้านตัวพี่น้องมันมันหลายหลายล้านตัว ซึ่งเฮาก็อยากให้ รัฐบาลเฮาเนี่ย หันมาเบิ่ง เกษตรกรแหน่ หันมาเบิ่ง ผู้ที่เพิ่น เลี้ยงงัวแหน่ ก็คือเกษตรกรทุก ทุกอาชีพเพิ่นก็ดูแลเบิดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นนาข้าวจังซี้เพิ่นก็ดูแล ปาล์มจังซี้หรือว่ายางพาราจังซี้พี่น้องข้าวโพดมันสำปะหลัง ข้าวเปลือกเขาจังซี้พี่น้องเพิ่นก็ดูแลชาวไร่ชาวนาเป็นอย่างดี ก็มีโครงการนั้นโครงการนี้มา หลายโครงการพี่น้องเกี่ยวกับนาข้าวเฮา แต่ว่าเกษตรกรผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเนี่ย บางคนนี่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมเด้พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก เพิ่นมีงัวสี่ตัวห้าตัวนี่เพิ่นก็ฝากชีวิต ฝากครอบครัว ความเป็นอยู่ต่างๆนี่เพิ่นฝากไว้นำงัวพี่น้อง เพิ่นก็อยาก ได้ ราคางัวเนี่ยมันดีกว่าเก่าแน่เวลาเพิ่นขายจังจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็มีภาระ ทางครอบครัวหลาย สิ่งหลายอย่างเพิ่นก็ฝากไว้นำงัว งัวสี่ตัวห้าตัวเพิ่นก็ขายปีหนึ่งปีละตัวสองตัวจั่งซี้พี่น้องเพิ่นก็อยากขายให้มันได้ราคาดีแน่ บ่แม่นว่า คนที่มาซื้อจั่งซี้พี่น้อง หรือว่าการส่งออกจั่งซี้ มันสะดุดหรือว่ามันกดกันจั่งซี้พี่น้อง อยากให้มันขายด้วย ราคาที่ว่าเป็นธรรมแน่ ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยมีนโยบาย เร่งรัด งัวจากประเทศอื่นนะพี่น้อง งัวจากประเทศอื่นนะให้มันเข้ามาในประเทศไทยเฮาเนี่ยหน่อยแน่ อย่าเอาเข้ามาหลายๆ เข้ามาสนับสนุน งัวในประเทศไทยเฮาเนี่ยให้มันขายได้ราคาดีๆเนี่ยพี่น้อง สะก่อนเขาจังค่อยไป ไปสนับสนุนประเทศอื่นพี่น้อง ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อฝากกดติดตามให้นำแน่พี่น้อง ผู้ใด คิดว่าคลิปของตำรวจบ้านนี่ ก็ยัง ให้สาระดีๆกับพี่กับน้องกับ ผู้ที่เลี้ยงงัว หรือว่าเกษตรกร ซึ่ง บ่แม่นว่ายึดอาชีพ เลี้ยงงัวนี่เป็นอาชีพเสริมซึ่งยึด อาชีพเลี้ยงงัวเนี่ยเป็นอาชีพหลักจังซี้พี่น้อง ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ เฮา เป็นเกษตรกรตัวน้อยๆเนี่ยพี่น้อง เฮาก็อยากเว้าอยากสื่อสาร ให้เพิ่นผู้ที่เพิ่น มีอำนาจวาสนา อยู่ในประเทศเฮาเนี่ยได้รับทราบรับรู้ เพิ่นก็สิได้หาทางช่วยเหลือเฮาจังซี้พี่น้อง เฮาเห็น แนวทางการเลี้ยง ผมก็เคยประสบ ปัญหา เลี้ยงงัวมา หรือ มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเนี่ย สามปีที่เข้าสี่ปีเนี่ย ผมว่ามันลำบากพี่น้อง คนที่เลี้ยงงัวเนี่ยลำบากหลาย คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็สิอยากปรับเปลี่ยน ก็คืออยากปรับเปลี่ยนจาก การเลี้ยง แม่พันธุ์แม่บอกเนี่ยคืองัวต้นน้ำเนี่ยไปเป็นงัวขุนธรรมชาติ เพราะว่า ผมเบิ่งแล้วผมเลี้ยงมาสามปีที่เข้าสี่ปีเนี่ย มันซ่าพี่น้องมันซ่าเกษตรกร ถ้างัวมันมีราคานั่นก็บ่มีปัญหาพี่น้องงัวมันมีราคาคือแต่เก่ามันบ่มีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวนี้งัวมันราคามันลงหลาย มันก็อยากใจออกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากเลี้ยงต้นน้ำเพราะว่ามันใช้เวลาโดน ก็อยากไปหันปรับเปลี่ยนไปเลี้ยงแบบใหม่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่จังค่อยพ้อกันใหม่ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์ ถือหวยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน มีเงินทองอังถงเต็มถงล้นถง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ